ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิว squishy นี่เลยเป็น squishy เพนกวินของ iBloom ค่ะ นี่เนาะ นะคะ เราเลือกมาเป็นสีชมพูนะคะ หน้าหลับตาข้างนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาบีบเป็นแพ็กเกจกันก่อนนะคะ นี่ slow มาก นี่นะคะ คือข้างหลังอาจจะรกๆไปหน่อยนะคะ ก็ไม่ต้องสนใจมันเนาะ นี่ค่ะ โลมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นตัวแพ็กเกจเนาะ ตัวนี้นะคะจะเขียนว่า Squishy Japan ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อเพนกวินอยู่สองตัวนะคะ จะเป็น ตัวแรกตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่เป็นสีชมพูแบบนี้ นี่นะคะลายเดียวกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า Little Penguin นะ แล้วก็จะเป็นพวกคำเตือนนะคะ นี่นะไอ ไอบลูมนะคะทำร่วมกับ Squishy Japan นะคะ นี่ นะ นะคะรสดี นี่ แพ็กเกจก็น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัว squishy กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะกลิ่นออกแบบสตรอเบอรี่นะ ไม่แน่ใจนะคะ นี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูตำหนิกันเลยนี่ค่ะ ว้ายน่าสงสาร นี่นะคะ คือรู้อยู่แล้วว่าต้องมีตำหนิตรงเนี้ย แล้วก็ตรงปากด้วย นะคะ นี่น่ารักมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาบีบกันเลย นี่สโลว์มากค่ะเนื้อแน่นมาก อุ้ย ค่ะสโลว์นะคะ สโลว์มาก อ๋อ แล้วก็จะมีเป็นลายเส้นไอบลูมด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้นะคะ ไอบลูม เขาจะเขียนว่าไอบลูม แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่าบลูมด้วยนะคะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ก็ รายละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตาเนาะ โอ้นั่นแหละเขาก็รู้กันแล้ว ค่ะ เป็นตาสองข้าง จะข้างหนึ่งจะเปิดตา อีกข้างนึงจะหลับตานะคะ เป็นปากสีชมพูค่ะ แล้วก็จะเป็นแก้มสีชมพูเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีขนตรงนี้ด้วย ตรงท้องมันจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ จะเป็นแขนนั่น อุ้ยแขนสโลว์ด้วย จะเป็น มือมันเนาะ แล้วก็จะเป็นเท้าค่ะสีเหลือง แล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจเป็นอะไร เป็นขนหรือไม่ก็ผมนี่แหละเนาะ นี่นะคะ น่ารัก แล้วก็จะมีเป็นหางมันด้วย นี่นะคะ หางมัน เนี่ยหางสโลเลย ที่เหลือก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ยกเว้นตรงนี้นะสีขาว นั่นแหละเนาะ สีฟ้าจะเป็นกลิ่น มิ้นท์หรือไม่ หรือไม่ก็บลูเบอร์รี่นี่แหละไม่แน่ใจนะ เพราะเราก็ไม่ได้มีกลิ่น เราไม่ได้มีตัวสีฟ้าเนาะ นี่นะคะสโลว์มาก ก็รีบเก็บกันเนาะ นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะ ก็ไซส์กลางๆนะคะ เทียบกับมือเนาะ นี่น่ารักมาก มันสามารถตั้งได้ด้วยนะคะ คือมันสามารถตั้งได้อะ นั่นแหละเนาะ แต่ว่าให้ตั้งได้ไหมนะ อ๋อ ตั้งได้ นี่นะคะ เนื้อแน่นมาก นุ่มสโลว์ หอมมาก กลิ่นคล้ายๆสตรอเบอรี่นะคะ ว้าย คือเราติดสกอตเทปอยู่นะ เพราะว่า คือมันเปิด คือมันปิดไม่ได้อะแพ็กเกจ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะ นี่ค่ะ ก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่น่ารัก อืม โอเคค่ะ ก็ คลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ บ๊ายบาย